Pond 5.
ครับในครั้งนี้เรา มาถึงคำสั่ง
Pond
spline นะครับหรือว่า spline การใช้คำสั่ง spline เนี่ยคือคำสั่งที่จะสร้างเส้นโค้งนะครับ อย่างตัวนี้ตัวที่เรา
Pond 5.
จะทำเนี่ยก็คือเหมือนกับว่า ถ้าเราจะเอาสัญลักษณ์นี้ไปใส่ในแบบปุ๊บเนี่ย ก็จะมีลักษณะที่เป็น อากาศออกมานะครับก็จะมองเห็นว่าอ๋อทิศทางของ
Pond 5.
ลมเนี่ยจะไปทางไหน ก็จะใช้ลักษณะแบบนี้ นะครับ ก็คือมันไม่ได้เป็นเส้นตรงอาจจะเป็นเส้นโค้ง ก็เราจะใช้คำสั่ง spline นะครับ คำสั่ง spline ครับก็จะอยู่ในกลุ่มของ drawing นะครับ เราก็เอาเมาส์มาแช่แป๊บหนึ่งนะครับ3วิเขาก็จะขึ้น ขั้นตอนการใช้งานนะครับจะเห็นได้ว่าจุดที่1 2 3 4นั้นเนี่ยคือการสั่ง spline เนี่ยเป็นการกำหนดจุดนะครับแล้ว เส้นโค้งเนี่ยเขาก็จะคำนวณให้เอง นะครับเราก็คลิกที่คำสั่ง เราก็มาเลือก ตอนนี้ผมยัง เปิดในส่วนการใช้งาน Snap อยู่นะครับก็จะคลิกครั้งหนึ่ง แล้วลงมาครั้งหนึ่งเลื่อนไปทางด้าน ซ้าย1ครั้งนะครับแล้วคลิกอีกครั้งหนึ่งเป็นจุดที่2นะครับ แล้วก็ลงมาครั้งหนึ่งเลื่อนกลับมา ทางขวานะครั้งหนึ่งก็คือทีละ 0.5 นะแล้วคลิกอีกครั้งหนึ่ง เป็นการคลิกจุดที่3ละ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งเป็นการคลิกจุดที่4พอเราคลิกเสร็จเนี่ยเรา enter ไป2ครั้งนะครับ เป็นการตกลง นะเป็นการตกลงว่าเราจะ เอาส่วนโค้งนี้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วผมใช้วิธีคัดลอกมา 3 อันนะครับ ประมาณนี้ ก็จะได้ส่วนโค้งนะครับประมาณนี้แล้วคำสั่ง spline เนี่ยเขาสามารถที่จะแบบว่า ปรับได้นะครับเรา ปรับให้มันมีความโค้ง ตามที่เราต้องการได้ อันนี้ผมจะลองปรับนิดนึง คือจะปรับจุดไหนก็ได้นะครับคือ เรากำหนดจุด ตั้งแต่ตอนแรกปุ๊บเนี่ย แล้วเราจะปรับจุดนี้ก็ได้ครับดึงออกไปหรือดึงกลับมาก็ได้นะ อีกตัวอย่างหนึ่งของการใช้คำสั่ง spline นะครับหรือว่า spline ก็อาจจะใช้กับ ในการที่จะสร้าง เส้นนะครับแบบอิสระนะครับเหมือนกับ freehand นะครับ ตัวอย่างเนี้ยจะเป็น แปลน แล้วก็จะมีสวิตช์แล้วก็มีหลอดไฟนะครับ ก็เราก็ใช้คำสั่ง spline นะเพื่อสร้างเส้นจากสวิตช์นะครับ สร้างเส้นจากสวิตช์เนี่ยไปหา โคมหลอดไฟนะครับอันนี้เราก็ คือ เราจะสร้างให้มันเป็นอิสระไปเรื่อยๆนะก็คือลากไปเรื่อยๆนะอันนี้ผมจะมาถึงจุดกึ่งกลางแล้ว เสร็จแล้วก็ตกลง อันนี้ได้1เส้นแล้วนะครับ เราสามารถที่จะขยับได้นะพอเรา ลากไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดมันยังไงอะ curve มันได้ไม่ได้ไงเราสามารถที่จะขยับ เส้นได้ ประมาณนี้แล้วก็อีก เส้นหนึ่งนะครับก็จะเดินจากจุดนี้ ได้แล้วแล้วก็ผมจะไปเปลี่ยนคุณสมบัติของเส้นนิดนึงนะครับก็คือเป็น สีแล้วก็ตัวที่เป็น ลายไทนะครับก็จะให้มันเป็น ประมาณว่าเส้นประนะครับ นี่ครับอันนี้ก็คือ ลักษณะของการใช้คำสั่ง spline หรือว่า spline นั่นเอง ถ้าเรากำหนดจุดไว้เยอะๆเนี่ยก็จะเป็นผลดีเวลาในการที่เราจะปรับเส้นเนี่ย ให้มันมี ความโค้งที่เราต้องการเนี่ย แต่ถ้าหากเรากำหนดมากเกินไปเนี่ยมันก็ เราก็ต้องมาแก้เยอะ ครับก็เพราะนั้นเนี่ย ที่ดีแล้วก็คือ เราดูงานว่า เราต้องการ โฟกัสที่จุดสุดท้ายที่เราต้องการเป็นแบบไหนแล้วเราค่อยกำหนดจุด คือไม่ให้มัน มากเกินไปแล้วก็ไม่ให้น้อยเกินไปจนที่เราจะ ปรับแต่งอะไรไม่ได้ ก็อันนี้ เป็นส่วนหนึ่งของการใช้คำสั่ง spline หรือว่า spline ใน ครั้งนี้ก็ต้อง ขอตัวไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่